รถ EV ราคาถูก ป้ายแดงน่าเล่น มีรุ่นไหนบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถในกลุ่ม EV นะฮะที่ราคาถูกมากๆเลยนะฮะวันนี้จะพามาดูหลายรุ่นนะครับ เปรียบเทียบราคาตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพงแต่เบื้องต้นนะฮะวันนี้จะพามาดูเป็นรถกลุ่มที่ราคาอยู่ที่ประมาณหลักแสนจนถึงล้านต้นๆ พามาดูรุ่นแรกนะครับก็คือ Neta V Neta V นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 540,000 บาทนะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกแบบนี้นะครับว่า Neta V เนี่ยณตอนที่กันณ์เรสซิ่งทำคลิปอยู่นี้นะครับก็เป็นช่วงปลายปีนะครับ Neta V เนี่ยจะมีราคาส่วนลดพิเศษนะครับอยู่ที่ 499,000 บาท โอ้โห นี่เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ 499,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะ รถ EV ราคาถูกนะฮะ แนะนำ Neta V เลยนะครับณปัจจุบันเนี่ย Neta V นะฮะ ขออนุญาตเล่าแบบนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบกันด้วยเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ ด้วยขนาดเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ เปรียบเทียบกับรถที่เป็นรถอีโคคาร์นะฮะ ต้องบอกว่า Neta V เนี่ยขนาดพอๆกันนะฮะกับรถอีโคคาร์นะครับ แต่พอเปรียบเทียบกันด้วยมิติของราคาเนี่ยต้องใช้คำว่า Neta V เนี่ยราคาถูกกว่านะฮะ โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถ EV 100% นะครับไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยเนี่ยนะฮะถูกกว่ารถ Eco Car เฉยเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับราคานี้ต้องสอบถามหน้าโชว์รูมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นนะกันณ์เรสซิ่งเล่าให้ฟังแบบนี้ณตอนที่กันณ์เรสซิ่งทำคลิปอยู่นี้นะครับราคาหลังจากได้รับส่วนลดแล้วนะเหลืออยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ใครจะไปเชื่อนะฮะ แต่เอาจริงๆนะราคา 540,000 นี่กันณ์เรสซิ่งก็ยังมองว่าค่อนข้างจะถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจนะ Neta V นี่เป็นรุ่นแรกนะฮะที่มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ BYD Dolphin BYD Dolphin เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหทำยอดขายระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะ BYD Dolphin เนี่ยราคาเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ 699,999 บาทนะครับโอ้โหนี่ราคาคือพูดง่ายๆว่าตีสัก 700,000 แล้วกันนะฮะมีเงินทอนนิดหน่อยนะครับ BYD Dolphin เนี่ยปีนี้มาแรงจริงๆนะครับปี66 นี้นะฮะแล้วก็จนลากไปถึงปี 67 นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าจะขายดีที่สุดนะฮะณเดือนพฤศจิกายนนะฮะมียอดจดทะเบียนเนี่ยมากถึงนะ 2,000 กว่าคันเลยนะฮะโอ้โหนี่น้องใหม่ล่าสุดจากทางด้านของ BYD นะฮะยอดจดทะเบียนเนี่ย 2,000 กว่าคันเลยนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ MG4 นะฮะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 700,000 เท่านั้นนะครับ 769,000 บาทสำหรับรุ่นดีนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นเขาค่อนข้างจะเร้าใจเลยฮะ 760,000 เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะรถที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแบบมากๆเลยนะฮะและในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะต้องบอกว่าเป็นรถที่มียอดจองสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ดีที่สุดในประเทศไทยเรานะครับจากทางด้านของสมาคมนักข่าวสายยานยนต์นะฮะลงคะแนนให้เป็นรถนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถ Car of the Year คือดีที่สุดของปีนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมา รุ่นถัดมาก็คือ GAC Aion GAC Aion นี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ร้อนแรงที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับในช่วงของงาน Motor Expo ปีที่ผ่านมานะฮะ GAC Aion นะฮะเป็นตัว Y Plus เนี่ยราคาปรับลงนะฮะเหลืออยู่ที่ 899,900 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหรถขนาดนี้นะฮะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับราคาเหลือเพียงแค่ 800,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าตีสัก 900,000 เลยนะฮะเพราะว่า 900,000 มีเงินทอนนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เปิดตัวแบบโอ้โหร้อนแรงสุดๆนะฮะสำหรับทางด้านของ Aion นะฮะณปัจจุบันนะครับโอ้โหหลายสีนะคือต้องเล่าแบบนี้นะยอดจองในงาน Motor Expo ในช่วงที่ผ่านมานะครับโอ้โหยอดจองเขาร้อนแรงร้อนแรงถึงขั้นว่าแบบว่าโอ้โหเป็นเบอร์ต้นๆในตลาดบ้านเราเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่านับรวมแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นเจ้าตลาดเดิมๆนะครับก็ยังทำแทบไม่ได้นะฮะแต่ Aion ปีนี้เนี่ยมาโหดขั้นสุดจริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะฮะหลายๆคนบอกว่างี้ถ้าลองขับแล้วจะชอบแน่นอนถ้าอยากซื้อรถราคาประมาณนี้นะยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับทางด้านของ GAC Aion Y Plus นะครับรุ่นถัดมานะฮะไล่ราคาขึ้นมาก็คือ MG ZS EV MG ZS EV นะฮะวันนี้จะพามาดูอยู่นะฮะ MG ZS EV เนี่ยราคาที่ 949,000 บาทนะครับการซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านมาดูก่อนแล้วกันนะฮะ ทางด้านของ MG ZS EV เนี่ยณปัจจุบันก็ยังพอมีขายบ้างนะฮะในบางโชว์รูมนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะก็มีบางโชว์รูมที่อาจจะ เริ่มจะไม่ค่อยมีขายแล้วว่างั้นนะฮะแต่ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็ต้องบอกว่ายังพอมีขายไปอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นรุ่นแถมแล้วกันเนาะทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะก็คือ BYD Atto 3 BYD Atto 3 นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,99,900 บาทนะฮะถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับทางด้านของ BYD Atto 3 นะครับจริงๆเขาจะมีอยู่ 2 ราคานะก็จะเป็นตัวราคาเริ่มต้นนะฮะแล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปของเขานะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะฮะทั้งรุ่นท็อปทั้งตัวเริ่มต้นเนี่ยการที่มองว่าราคาเนี่ยถือว่าถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ BYD Atto 3 เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะฮะที่การซิ่งแนะนำเลยนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีเปรียบเทียบกับ BSUV ได้เลยนะฮะ BSUV อย่างเช่นนะฮะ Toyota Corolla Cross Honda HR-V กลุ่มนี้นะครับราคาพอๆกันนะครับแล้วแต่ชอบเลยแล้วกันนะครับใครชอบรถไฮบริดใครชอบรถ EV เนี่ยราคาพอกันแล้วแต่การซิ่งยังเชียร์รถ EV อยู่นะเพราะราคางี้น่าสนใจจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูที่รุ่นถัดมานะฮะ Ora 07 นะครับอันนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับโอ้โหรูปร่างหน้าตานี่บอกว่าค่อนข้างจะเท่แบบสุดๆเลยนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับเรื่องของราคาเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โห 1.2 ล้านนะฮะโอ้โหการเลซิ่งทำไมบอกว่าถูกนะครับพอเปรียบเทียบกับด้วยสเปคต่างๆนะฮะต้องบอกว่า Ora 07 เนี่ยหลายคนไปดูนะฮะเรื่องของความใหญ่เรื่องของสเปคเรื่องของหลายๆอย่างนะครับถือว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับราคาประมาณนี้คือทุกคนบอกว่าถูกนะฮะนี่ขนาด 1.2 ล้านนะทุกคนยังบอกว่าถูกเลยนะฮะลองไปลองขับดูนะครับถ้าลองขับจะชอบแน่นอนสำหรับ Ora 07 แล้วมาดูรุ่นสุดท้ายที่พามาดูวันนี้นะครับก็คือ Nissan Leaf Nissan Leaf นะครับทำราคานะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาที่น่าจะมีได้หลายโชว์รูมนะครับแต่ว่าหลายๆโชว์รูมก็อาจจะปรับราคาลดลงมาแล้วนะครับก็ยังพอมีให้ซื้ออยู่นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์นิสสันนะครับก็ยังถือว่าพอมีขายอยู่นะครับตัว Nissan Leaf เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่มาทำตลาดในประเทศไทยเรานะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจนะฮะก็สามารถจะเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ายังพอมีขายไหมนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นรถ EV นะที่ราคาถูกในประเทศไทยเรานะครับถ้าใครสนใจรุ่นไหนนะครับก็ลองไปลองขับที่ด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วrodjah.com